จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยของเราได้ยึดหลักพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และถือได้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยเรามาอย่างยาวนาน ด้วยเหตุนี้สังคมไทยจึงผูกพันกับวัดและพระสงฆ์ ส่งผลให้การใช้ชีวิตประเพณีศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงาม แต่ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมเป็นไปอย่างก้าวกระโดดและรวดเร็วตามกระแสโลกาภิวัตน์ มีค่านิยมที่ผิดก่อให้เกิดปัญหากับคนในสังคมขาดซึ่งศีลธรรมอันดีงาม ส่งผลให้เยาวชนนักเรียนและนักศึกษาบางส่วนอยู่กับพฤติกรรมเหล่านี้ ทำให้วิถีพุทธในสังคมไทยเลือนลางหายไปจากคนไทยที่เป็นฐานภูมิคุ้มกันของชีวิต โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่อยู่ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง กระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีรัฐบาลเป็นผู้ให้การสนับสนุนโครงการและงบดำเนินการ จัดให้พระภิกษุสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถทั้งทางโลกและทางธรรม เข้าไปสอนในโรงเรียนต่างๆให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาสร้างการปลูกฝังความรู้คู่ศีลธรรมที่สามารถนำไปบูรณาการพัฒนาความเป็นอยู่ของชีวิตที่มีคุณภาพและมีความสันติสุขอย่างแท้จริง ด้วยผลตอบรับที่ดีทำให้โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนได้รับการพัฒนาและขยายให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่การศึกษาในประเทศไทย เป็นรากฐานที่มั่นคงทางศีลธรรมของประเทศชาติ รัฐบาลเห็นความสำคัญของมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งในประเทศไทยจึงได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ดำเนินการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาซึ่งมีความสำคัญต่อประเทศชาติเพราะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงก่อตั้งสถานที่ศึกษาของภิกษุสมณเณรขึ้นมา ในวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบหก และพระราชทานนามว่า มหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา และเป็นพระบรมชนกนาถ
เป็นสถานศึกษาของพระสงฆ์
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้พัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มีนามใหม่ว่า มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้จัดตั้งมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย และให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นเรียกว่า พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีวัตถุประสงค์ในการให้การศึกษาที่กว้างกว่าเดิม คือให้การศึกษา วิจัย ส่งเสริม และให้การบริการทางวิชาการพระพุทธศาสนา แก่ภิกษุ สามเณร และคฤหัสถ์ รวมทั้งบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ถือได้ว่าเป็นหลักในพันธกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้มีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ได้ผลิตบัณฑิตที่ดีมีความรู้คู่ศีลธรรม และได้สร้างคุณประโยชน์สู่สังคมอย่างมากมาย สมกับพุทธศาสนสุภาษิตประจำมหาวิทยาลัยที่ว่า วิชาจรณสัมปันโน โสเศโธเทวมนุสเส แปลว่า ผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติ เป็นผู้ประเสริฐในหมู่เทพและมนุษย์ และปัจจุบันภายใต้การบริหารงานของพระเดชพระคุณ พระราชบัณฑิต ธรณิตชาคโร อธิการบดีมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัย ของพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ก็มี พันธกิจ อยู่สี่ด้านก็คือการผลิตบัณฑิต การส่งเสริมการวิจัย การให้บริการวิชาการแก่ สังคมชุมชนและก็ท้องถิ่น และก็การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในส่วนของโครงการพระสอนศีลธรรมนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนของการให้บริการวิชาการแก่สังคมชุมชนและก็ท้องถิ่น
พระเทพวิสุทธิกวี ประธานกรรมการบริหาร โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยนั้น เราได้ดำเนินการด้วยการประสานงานหลายฝ่ายได้แก่ กระทรวงศึกษาธิการ กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และองค์การบริหารภาครัฐในท้องถิ่น ทำให้มีระบบการดำเนินงานโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ
กระผมเองในฐานะที่ ได้รับความมอบหมายความไว้วางใจจากท่านอธิการบดีให้มาเป็นประธานโครงการนี้ดูแลโครงการนี้ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่ามันงานมันกว้างใหญ่งบประมาณก็มากขึ้น อาจจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งก็คือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีทรัพยากรบุคคล อยู่ระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็นักศึกษาเราก็ทำหน้าที่เป็นพระธรรมวิทยากรกันอยู่ ก็สุดท้ายก็มาเกณฑ์อยู่ที่ว่าเอาจบนักธรรมชั้นเอก และมีความรู้ความสามารถ นอกจากมีความรู้และความสามารถด้วยถึงจะได้มา เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาศีลธรรมในโรงเรียนได้
ควรจะได้ทำการปลูกฝัง ตั้งแต่ ยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนต่างๆ ก็ได้จัดโครงการพระสอนศีลธรรม แล้วก็ร่วมกับทางสถาบันการศึกษาต่างๆด้วยการรับ สมัครพระสอนศีลธรรมทั่วประเทศ ซึ่งจะ มีอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย รูป
ทุกรูปที่เข้ามา สมัครเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนก็ได้รับการฝึกฝนได้รับการเทรนเบื้องต้น แนะนำแนวคิดทิศทางวิธีการ ก็ทำให้ รู้สึกว่าโรงเรียนส่วนมากนะ คิดว่าเกินว่าร้อยละเก้าสิบพอใจมาก มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งมาร่วมมือกันจัดทำฐานข้อมูลเรียกว่า Database ขึ้นมา เพื่อให้ได้ฐานข้อมูลเดียวกันใช้ในระบบเดียวกันชื่อพระก็จะได้ไม่ซ้ำซ้อนไปในโรงเรียนต่างๆเราอาจจะต้องรับพระเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ฝึกอบรมทำความเข้าใจกันเพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้รู้แนวคิดทิศทางแนววิธีปฏิบัติและเข้าไปปฏิบัติงาน ใช้ชีวิตของท่านให้เป็นประโยชน์กับปวงชนชาวไทยได้พยายามทำให้ดีที่สุดและคิดว่าจะต้องดีกว่าเดิมแน่นอน
คิดว่าการที่ได้มีครูพระ มาสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยจรรโลงให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ซึมซับเกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา
ทำให้เด็กได้มีความรู้ ได้ได้ศึกษาธรรมะมากขึ้นได้รู้จักพระมากขึ้นได้รู้จักการวางตัวกับพระมากขึ้นเหมือนกับว่าพระไม่ได้อยู่ไกลตัวเขาเขา
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับ ครูพระสอนศีลธรรมด้วยกันที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ และขออนุโมทนากับคณะญาติโยมผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนครูพระสอนศีลธรรม
ศีลธรรมนี่แหละจะเป็นตัวแก้ปัญหา ความ ไม่สงบสุขต่างๆการไม่ปรองดองการไม่สามัคคีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วสังคมไทยจะเป็นสังคมที่น่าอยู่เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันด้วยความ ผาสุกเราก็จะมีความ รักความเมตตาความโอบอ้อมอารีความมีน้ำใจไมตรีที่เคยมีมาตั้งแต่ครั้งอดีตตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษของเราก็จะย้อนกลับมาสู่สังคมไทย
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน พร้อมมอบแนวทางของพระพุทธศาสนา สิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิต เพื่อตอบสนองทุกรูปแบบของชีวิตและสังคม ให้คนไทยมีความสุขยั่งยืน สมเป็นดินแดนแห่งพุทธธรรมตลอดไป ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องร่วมมือร่วมใจกัน สร้างความเจริญเติบโตของชีวิตด้วยวิถีพุทธ ให้คืนกลับสู่สังคมไทยเพราะทุกจังหวะชีวิตของเรา ต้องก้าวเดินไปพร้อมกับศีลธรรม ตามแนวของพระพุทธศาสนา โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ให้หลักธรรม เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สานสัมพันธ์ บ้านวัดโรงเรียน สร้างเยาวชนดีสู่สังคม